อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะครับ Welcome my student to English class. This is English class. My name is Muslimin. Today we are going to study Unit one Lesson three on page thirty-five to thirty-six. วันนี้นะครับนักเรียนก็จะได้เรียนนะครับในหนังสือเรียนนะครับ Unit ที่หนึ่งนะครับ Lesson three หน้า สามสิบห้า กับ สามสิบหก นะครับ วันนี้ สอง หน้าด้วยกันนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย นี่นะครับเป็นหน้า สามสิบห้า นะครับที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับอ่านี่เลยครับเป็นเนื้อหานะครับของการทักทายหรือว่า greeting นะครับ greeting หน้านี้นะครับเขาบอกว่า read and practice in pairs นะครับก็คือให้อ่านและก็ฝึกเป็นคู่นั่นเองครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูคำแรกนะครับ นี่นะครับคำนี้เลยนะครับคำนี้ก็คือ good morning good morning นะครับอ่า good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้านะครับ ส่วนที่สองคืออันนี้คือ Katie Katie เป็นชื่อคนนะครับเราจะบอกนะครับคนนี้ good morning Katie good morning Katie สวัสดีตอนเช้า Katie อ่าต่อไปนะครับเลื่อนผิดนะครับ อันนี้นะครับ good afternoon good afternoon สวัสดีตอนบ่ายนะครับ สวัสดีตอนบ่ายก็ good afternoon Katie good afternoon Katie สวัสดีตอนบ่าย Katie ต่อไปนะครับอันนี้ good afternoon เออ no good evening good evening Katie good evening Katie ก็คือสวัสดีตอนเย็น Katie อ่ะต่อไปนะครับในส่วนนี้นะครับก็คือ how are you how are you how are you ก็คือสบายดีไหมนะครับเป็นการถามนะครับสารทุกทุกทุกดิบนะครับอ่าต่อไปแล้วตอบก็ I'm fine I'm fine I'm fine thanks นะครับสบายดีขอบคุณครับอ่านะครับทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ Good morning Katie Good afternoon Katie Good evening Katie นะครับแล้วตอบอ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ถาม how are you นะครับ how are you สบายดีไหมนะครับเราก็ตอบว่า I'm fine thanks นะครับอ่าต่อไปนะครับ ไปดู นี่นะครับคำทักทายนะครับ เราไปดูแต่ละอย่างนะครับ นี่คำที่หนึ่งนะครับ อ่านพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่านตามครูครับคำนี้อ่านว่า good morning อีกรอบนะครับ good morning นะครับ ใช้ทักทายในตอนเช้านั่นเองครับอ่าต่อไปนะครับคำนี้นะครับ อ่านตามครูนะครับ good afternoon good afternoon good afternoon แปลว่าสวัสดีตอนบ่ายนะครับ ก็คำนี้เนี่ยก็ใช้ทักทายนะครับ ตอนบ่ายนะครับอ่าต่อไปนะครับ อันนี้นะครับ good evening good evening นะครับ ก็สวัสดีตอนเย็นนะครับ ก็ใช้ทักทายตอนเวลาค่ำเป็นต้นไปจนถึงกลางคืนนะครับอ่าต่อไปนะครับ อันนี้ goodbye goodbye อันนี้แปลว่านี่เลยครับ ลาก่อนลาก่อนอ่าต่อไปนะครับ นี่นะครับอ่านว่า bye bye เฉยๆนะครับ bye ก็แปลว่าลาก่อนเหมือนกันนะครับอ่า bye เนี่ยจะบอกว่า bye bye ก็ได้นะครับ bye bye หรือ bye เฉยๆก็ได้นะครับ ทีนี้มันต่างกันยังไงกับ bye bye อันนี้นะครับ มันต่างกันยังไง goodbye ตัวนี้นะครับ ก็ใช้แบบทางการหน่อยนะครับ แต่ถ้าใช้แบบสนิทกันนะครับ ใช้กับคนที่เราสนิทนะครับเราก็ใช้คำว่า bye หรือ goodbye อ่าหรือ bye กับ bye bye นะครับ ใช้กับเพื่อนที่สนิทส่วน goodbye คำนี้ใช้เป็นทางการนะครับอ่าต่อไปนะครับ เรามาทบทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับนี่ย้อนย้อนหน่อยย้อนหน่อยอ่าอันนี้เลยครับคำที่หนึ่งนะครับคำหนึ่งอันนี้นะครับ อ่านว่า good morning good morning สวัสดีตอนเช้านะครับ ต่อไปอันนี้นะครับ อันนี้ good afternoon good afternoon สวัสดีตอนบ่ายนะครับ ต่อไปคำนี้นะครับคำนี้ good evening good evening สวัสดีตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นต่อไปคำนี้นะครับ goodbye goodbye นะครับ ก็แปลว่าลาก่อนนะครับ แล้วก็คำสุดท้าย the last one bye bye ก็แปลว่าลาก่อนเหมือนกันนะครับอ่าส่วนต่างกันยังไงนะครับ เมื่อกี้บอกแล้วนะครับ goodbye ใช้แบบทางการหน่อยนะครับ ส่วน bye ใช้กับคนที่เราสนิทนะครับอ่าต่อไปนะครับ ต่อไป เรามาฟังฟังเพลงกันนะครับ ฟังเพลงนะครับ Let's sing the the alphabet song นะครับ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงนะครับ พยัญชนะภาษาอังกฤษนะครับอ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go.
Number three. Let's sing the alphabet song.
Number three.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your A B C.
อ่าเพลงนี้ออกจะแบบแนวเศร้าๆหน่อยนะครับเศร้าๆหน่อยนะครับทำนองร้องก็จะประมาณว่า A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing with A B C. อ่า KruMing ร้องยังสนุกกว่าอีกนะครับอ่ะต่อไปนะครับ ใครไม่ชอบอ่าเวอร์ชันนี้นะครับเรามีอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับ
Please remember the alphabet. Please remember the alphabet.
The alphabet, come and sing with me.
Come and sing with me.
อ้าวเริ่ม
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
A B C D E F G H I J R S T U W อ้าวพอยครูนะครับ Y Y and Z หายไปไหนนะครับ หายไปนะครับ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
อ่ะรอบนะครับ E F G H I J อ่าโอเคนะครับ จบไปแล้วนะครับก็เพลง A B C นะครับน้องๆ ถ้าอยากฟังรอบหนึ่งก็กลับไปอ่า back come back รอบหนึ่งนะครับอ่าทีนี้มาดูต่อนะครับ ดูต่อเลย ต่อไปนะครับนี้นะครับอันนี้ก็หน้า สามสิบหก ต่อนะครับนะหน้า สามสิบหก ก็จะเป็นในเรื่องของคำศัพท์นะครับ สรุปคำศัพท์จาก unit ที่หนึ่งนะครับว่า นักเรียนเรียนรู้อะไรบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับคำศัพท์นะครับมันก็จะครูก็จะนำเสนอในรูปแบบของตารางนะครับ ตาราง this is table นะครับ ตารางนะครับ ช่องแรกก็จะเป็นคำศัพท์นะครับ แล้วก็ช่องที่สองจะเป็นความหมายนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับคำศัพท์ที่หนึ่งนะครับคำนี้อ่านว่า hi hi what does it mean แปลว่าอะไรครับ แปลว่า สวัสดี ต่อไปคำที่สองนะครับคำนี้ hello hello ก็คำนี้ what does it mean แปลว่าอะไรครับนักเรียน อ่าแปลว่าสวัสดีเหมือนกันนะครับแปลว่าสวัสดีนะครับต่อไปนะครับคำที่สามนะครับ อ่ะ นิดนึงนะครับคำว่า hi กับคำว่าสวัสดีอ่า hi กับ hello ต่างกันยังไงนะครับ hi ก็ใช้ทักทายเพื่อนที่เราสนิทนะครับ ส่วน hello ใช้ทักทายนะครับกับเพื่อนที่เรายังไม่คุ้นเคยนะครับรู้จักเป็นครั้งแรกหรือว่าเราจะใช้แบบทางการนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สามนะครับ goodbye goodbye แปลว่า ลาก่อนนะครับ อันที่สี่นะครับ อันนี้ bye bye แปลว่าลาก่อนเหมือนกันนะครับอ่าสองคำนี้ต่างกันยังไงนะครับ goodbye ใช้แบบทางการนะครับ bye ใช้กับเพื่อนที่เราสนิทกันแล้วนะครับอ่าต่อไป อันนี้นะครับ good morning good morning สวัสดีตอนเช้านะครับ good afternoon good afternoon สวัสดี ตอนบ่ายนะครับ แล้วก็ good evening good evening สวัสดี ตอนเย็นนะครับอ่านักเรียนจำตารางนี้ไว้นะครับ อ่าเป็นงานนะครับงานที่นักเรียนต้องทำนะครับ ก็คือให้นักเรียนจดคำศัพท์นะครับ ตามตารางนี้เลยนะครับ ลงสมุดนะครับ ลงสมุดของนักเรียนนะครับ อ่านักเรียนจดแค่เที่ยวเดียวก็พอนะครับเที่ยวเดียวก็พอนะครับอ่ะ นะครับนักเรียน stop ไว้หน้านี้ไว้ stop นะครับกด stop ไว้เลยนะครับ แล้วก็ ลงมือทำนะครับอ่า ต่อไปนะครับข้างล่างนะครับข้างล่างก็จะเป็น การใช้นะครับในเรื่องของไวยากรณ์นะครับ เป็นการลดลดรูปนะครับเวลาเราเขียนเนี่ยคำนี้นะครับอ่านว่าประโยคนี้ครับอ่านว่า I am Jane I'm Jane แปลว่า ฉันชื่อเจน ฉันชื่อเจนที่ครูวงนะครับที่ครูวงอ่าที่ครู เป็นสีฟ้าฟ้านะครับสีฟ้าฟ้าเป็นชื่อนะครับเป็นชื่อ เราอาจจะบอกแนะนำเป็นชื่อของนักเรียนเองก็ได้นะครับ I am I am Law am มะนะครับอ่าผมชื่อมะอ่านี่นะครับ อันนี้เป็นรูปย่อนะครับ สังเกตเห็นนะครับ อ่าเหมือนกับขีดด้านบนนะครับ แล้วก็ตัว M นะครับ เป็นการลดรูปนะครับลดรูปแต่ถ้าเขียนเต็มนะครับ ก็จะเขียนได้แบบนี้นะครับก็คือ I am Jane I am Jane นะครับอ่าเหมือนกันนะครับสองประโยคนี้นะครับเพียงแต่ว่าประโยคบนเป็นรูปย่อนะครับ ประโยคล่างเป็น รูปเต็มนะครับอ่า อันนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้นะครับ Uh, see you again on page thirty-seven นะครับ Don't forget to to do the assignment นะครับอ่าก็เจอกันใหม่นะครับในหน้า สามสิบเจ็ด นะครับ อย่าลืมนะครับทำงานนะครับ ส่งครูนะครับตามตารางคำศัพท์เมื่อกี้นะครับ สรุปคำศัพท์ที่เราได้จาก unit ที่หนึ่งนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ bye.